ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ เรามาติดตามต่อค่ะ
ให้เกียรติ
ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านครับพิทยานี สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูที่
เป็นที่
ไปบอกพ่อว่าให้แต่งตัวว่าให้พามาบ้านลุงพล แล้วเราก็มาเรียก
โทรศัพท์เนาะ
ก็มันไม่ได้ยิน เพราะว่ามันมีอะไร ติดฝ้ามันไม่ได้ยินแล้วก็พ่อก็โทรนะคะลุงก็มาเปิดประตู
เพราะลุงนอนอยู่ด้านในนู่น
จ้านอนอยู่ชั้นข้างใน
มาแต่กี่โมงนี่ไง
โอ้เช้าอยู่เดี๋ยวเราพระมาบิณฑบาตกี่โมงละ5 ตี 5กว่าๆใช่ไหม6 โมงเช้า 6 โมงเช้า ประมาณนี้6 โมง ค่ะ
มาพบกันใหม่
มาค่ะมี เขาจะมีนะคะถ้าไม่มีเขาไม่ค้นหรอก
หมายค้น
หมายค้น ก็ให้ดูอยู่
ครับนี่ก็ความ
เจ้าหน้าที่ก็แสดงเรียบร้อยค่ะ ไม่รู้แม่ไม่ได้อ่านแต่ว่ามันมีค่ะหนังสือเพื่อนก็เนาะก็ทำตามหน้าที่
กลัว
ใช่ค่ะตามหน้าที่
กลัวมาก
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งตำรวจแล้วก็เราก็ให้ความร่วมมือเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายก็ถ่ายไว้
ผมก็ตามติดตามไลฟ์สดอยู่ก็เข้าไปกดติดตาม
ค่ะก็นานอยู่หรอกค่ะ ก็คิดว่าก็จะเสร็จแล้วมั้ง
ใช่ค่ะพี่พันทิพย์น้าต่ายก็สะใจที่สุดในสามโลกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณก็เข้ามาอยู่ในไลฟ์ของน้าต่ายเพิ่มยอดให้น้าต่ายอยู่ตลอด ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ดีใจมากเลย ไม่เคยได้แบบนี้หรอก
จะเข้าชวนเพื่อนเข้ามาสะใจหลาย ๆ โลกก็ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่มยอดการดูนะคะ
ใช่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 ครับมาช่องนี้มั่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ชัดมาก
เห็นไหมพี่อนุวัฒน์ยังอยากได้เพจเลย ว่าจะได้
จะเพจจะกระสือกระหังมาเถอะ
จะได้เพิ่มยอดใช่ไหม
กดติดตามด้วยนะมาแล้ว
เพจอะไร
แต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่มีเขาหาไม่เจอก็แค่นั้นไม่ได้
เพราะว่าจะยังไงเขาเข้ามารอบแรกก็ต้องติดโฆษณาไว้ก่อนละ ต้องฝากหลาย ๆ โลก
เขาข้าม
ตอนนี้ยังไม่ได้เสร็จ
พี่อ้อยปวดแขนเหรอ
พักพลังบวกก็เอาไปลงเพจเหรอ ก็ดีเหมือนกัน เพราะไม่มีข่าว
เขาหากินไม่เป็น
เขาหากินไม่เป็นทำประเด็นไม่เป็น
เจ้าของช่อง
ทำข่าวไม่เป็น ก็เห็นฝ่าดงเข้ามาอยู่คนเดียวอ่ะ
ขอส่งกำลังใจให้
อ๋อของน้ำใส่ก็1,400
เพิ่มยอดแค่วันนี้วันเดียว
อ้ายจันเจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ เพิ่มวันนี้อย่างน้อยๆวันนี้น้าต่ายก็มียอด
ไม่มีงานทำเลยนะคะก็
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับกล้องก่อน
คุณกับตำรวจแล้วนะคะขอส่งกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนนะคะ
มารีบมาเลย
สวัสดีค่ะ
ออกมารีบมาเลย
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวกลับไป
เรารู้ได้ไง ย่อนนี้
ดูไลฟ์สดของเพิ่มบุญชูพอดีเปิดดูปั๊บโอ้ยมาเลย
ขอบคุณนะคะย่านิง ก็อย่างนี้เด็กกูมาเลยสงสัยไงอ๋อ
พอดีไลฟ์สดของเพิ่มบุญชูขึ้นเลย
ขอบคุณค่ะ
ก็เลยมาเลย
คุณกะลง
เมื่อคืนผมนอนเที่ยงคืน
ออฟชาตรีพี่จันเจ้าสวัสดีครับ
โอ้ถ่ายก็ไม่เห็นแล้ว
ท่านเปาแล้วนะครับท่านพี่นะคะเอาไปฟ้องเลยนะขอบคุณกะหลงกะหลงไม่ชอบตำรวจ
รั้วบัง
ไทยมากมากใช่ใช่ใช่
รั้วบัง
เราก็แอบส่องนะคะเราแอบส่องนะคะ
ขาตั้งกล้องมันหนักเรา
ไม่รู้มาหาไปไหนหมด
ก็คือเนาะมาจนปานนี้แล้วมาเก็บหลักฐานนะคะเนาะ
ไม่ได้เล่น
นะคะตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปหลังบ้านนะคะตำรวจไปหลังบ้านนะคะก็ เอาหลักฐานคือกระเป๋าเก่าๆที่ลุงเคยใช้มานานแล้วโยนไปโยนมานะคะฝนก็ตกชะล้างไม่ต้องเท่าไหร่นะคะ อยู่ในโคลนอยู่ในอะไรมากมายนะคะ
มีคนปฏิเสธนะครับ ไม่ส่ง
คุณจันเจ้าเมืองนอกเขาไปถึงไหนแล้วน้องชาตรีนะคะ
ขาไม่ดีนะน่ะโต๊ะเนี่ย อะไรกันล่ะ
เดี๋ยวโต๊ะหักเด้อ
อย่าถีบ
แทงซ้ำ
พี่น้อง
แข็งแรงดีนะ
ก็ลงไลน์
จะเปิดบอกก่อนนะครับ เย็นบอกก่อนนะครับ
ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมชมโฆษณานะคะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ชมโฆษณาให้ช่องมาเปิด channel ด้วยนะคะด้านในของพ่อผู้ใหญ่จะ20,000ท่านนะคะออกมานะคะออกมาด้วยมันร้อนอบอ้าวนะคะด้านใน ออกมาอยู่ด้านนอกนะคะลมโชยมาเนาะฝนก็กำลังจะยิบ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 นะคะพี่น้องออกมาเด้อ
ในช่องนั้นก็จะมีไลฟ์สด คุณพ่อผู้ใหญ่ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
พระเจ้าไข่เจ้าอันบอกคอยในเด้อ แขนข่อยสิค่ะ แม่ไม่สาม
ไม่เด้อใครสิเข้าสิออก
แม่ก็บอกมันตื่นเต้นแม่ค่ะคุณบ่าว ตอนนี้อยู่กับแม่มาต่อย 18,000 ท่านนะคะ สวัสดีนะคะ FC 20,000 ท่านนะคะ ออกมาแล้วเนาะข้างนอกข้างในมันร้อนนะคะ
ช่องมาต่อยเลยเนี่ย ช่องมาต่อยเลยเนี่ย
ใช่ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่
ข้างในมันร้อนอบอ้าวนะคะ ออกมาอยู่กับแม่มาต่อยนะคะ ตอนนี้ 20,000 ท่านนะคะ สวัสดีรัวๆนะคะ
ถึง20,000ท่านเลยเนาะ
สวัสดีอีกรอบสวัสดีนะคะ
มีพ่อใหญ่นิ่มอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
เอาเห็นทุกคนเครียดๆเนาะ
ที่ก็มาทำตามหน้าที่นะคะ
ขึ้นไลฟ์มันอ่านไม่ทัน
ห้ามนำภาพและคลิปวิดีโอต่างๆ ในช่องมาต่อยไปเผยแพร่เด้อ
ก็อย่าลืมนำ คนพักด้วยนะครับ
โอ้ยใคร
ไม่เหนื่อยกว่าคุณลุง
เหนื่อยก็ทนจ้า
เหนื่อยก็ทนจ้า ย่าที่ว่าเหนื่อยก็ทน
อยู่บ้านแต่คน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 
คน
จักแล้วแท็กซี่มาคนเพื่อนอยู่ค่ะเบิ่ง
คนดีผีคุ้มค่ะ FC เชื่อในเรื่องนี้เลยค่ะ ถ้าเราเป็นคนดีค่ะผีก็จะคุ้มครองเราสิ่งที่ทุกคน
ถ้าอย่างนั้นท่านเจ้าหน้าที่
ต้นไม้
ต้องกลัวนะคะเนาะ FC ก็มีสติเนาะ นะคะแล้วก็ภาวนาสวดมนต์นะคะ ให้ลุงกับป้าปลอดภัยนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ไม่ใช่ดีนะ
เห็นบอก
ไม่ใช่ดี ใช้ได้เป็นบางครั้งบางคราวอย่าใช้ตลอด ใช้ตลอดว่าเป็นบางช่วงที่จะนี่ก้ม ท่า
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ
ถ้าเราตรงไม่เป็นไร ใช้ได้เพราะมันหายปวด
อยากมีโมเมนต์เหมือนช่องผู้ใหญ่จังเลยอ่านเมนไม่ทัน
คนดีสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายมุมไกล
พี่อนุวัฒน์เขา
มาที่หลังเขาจะไม่มีแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ยังไม่ออกมาส่วนหนึ่งนะคะ อยู่ข้างนอกส่วนหนึ่งนะคะ อยู่ข้างในส่วนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีการ ทำอะไรกันอยู่นะคะ
ขึ้นใหม่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
เดี๋ยว นะคะยังไม่ออกมานะคะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่า
มาเตะขาฉัน
เก็บภาพโดยรวม
ยืนแต่หลังเขาไปเลย
ครั้งหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์ บ้านของกกอกนะครับบ้าน เลขที่79
ทีม อ๋ออ๋อ เอาอะไรไป นี่เป็นอะไรเนาะ เจ้าหน้าที่ก็ออกมาอีกแล้วคันหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ก็เก็บออกมาแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง คงจะเตรียมที่จะเสร็จแล้วละมั้งเนาะ
เนี่ยค่ะก็มีทั้งส่วนนำอุปกรณ์นะคะในบ้านให้ออกมานะคะเพื่อไป
เหลืออีก
ในการ ตรวจนะคะ
ส่วนหนึ่งนะคะ
ส่วนหนึ่ง
คนดูหลายแสนอยู่ครับ เป็นล้านนะครับ ไม่ได้น้อยนะครับที่ถ่ายหลังอยู่นะ ก็หลายช่อง หลายช่องมันออกทั่วโลก
เดี๋ยวงั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ จะขึ้นไลฟ์ก่อนนะคะงั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึงด้วยนะคะ ค่ะ ติดตามต่อไปนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ